สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่าน สวัสดีท่านผู้มีบุญและบารมี สำหรับในคลิปนี้ ตัวของท่านนั้นจะได้รับรู้ถึง การเสริมบุญเสริมดวง การเสริมบารมี การนำเอาบุญเก่าออกมาหนุนให้ชีวิตของท่านในตอนนี้ จะไม่ขัดสนเรื่องเงินเงินทองทองอีกต่อไป และเมื่อทุกๆท่านเข้ามาแล้วอย่าเลื่อนผ่านเป็นเด็ดขาด เพื่อเป็นการเปิดประตูเงินเปิดประตูทอง เปิดประตูแห่งโชคลาภลอย และเพื่อเป็นการน้อมรับคำทำนาย ให้ตัวของท่านนั้นจงกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม น้อมรับคำทำนาย ให้คำทำนายนี้เป็นจริงในสามวันเจ็ดวัน และเพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงจงประทานพร และได้รับรู้ประทานพรให้แก่ตัวของท่านทุกๆคนด้วย สำหรับท่านคนใดก็ตามที่เกิดในราศีมังกร นับตั้งแต่ท่านได้ฟังคลิปนี้วันนี้เป็นต้นไป ดวงของท่านนั้นถึงคราวเปลี่ยนแปลงแล้ว ดวงการเงินโคตรโดดเด่น จะได้โชค จะได้รับรางวัลใหญ่ จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาแบบงงๆ ความโชคดีพุ่งเข้าหาในทุกทิศทาง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือว่าการเงิน ดวงของท่านผู้ที่เกิดในราศีมังกร จะรวยแบบจัดเต็มนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอย่างแน่นอน ถ้าอยากให้คำทำนายดีๆแบบนี้เกิดขึ้นจริง อย่าคิดว่านี่เป็นแค่คำทำนาย แต่ให้คิดว่านี่คือพรที่มากับดวง แล้วคำทำนายนี้จะเกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่านอย่างแน่นอน แล้วน้อมจิตอธิษฐานแล้วกล่าวคำว่า ข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งบุญ ข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งความมั่งคั่ง และความร่ำรวย และจงเชื่อพร้อมศรัทธาในคำทำนาย แล้วคำทำนายดีๆนี้จะเกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่านภายในสามวันเจ็ดวันอย่างแน่นอน สำหรับท่านคนใดก็ตาม ที่ได้ฟังคลิปนี้วันนี้ให้จบ ตัวของท่านนั้นรีบเช็คด่วน ตัวของท่านนับตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นปี ดวงของท่านนั้นน่าตกใจเป็นอย่างหนัก เพราะนักโหราศาสตร์ชื่อดังจากทั่วทุกมุมโลก ได้ทักออกมาเป็นเสียงเดียวกันว่า ตัวของท่านนั้น ดวงการงานดวงการเงินดวงของความรักของตัวท่านนั้นกำลังรุ่งและพุ่งขึ้นแรงอย่างหนัก ดีหมดทุกสิ่งดีหมดทุกอย่างดีแบบก้าวกระโดด ดีแบบที่ตัวของท่านนั้นตั้งตัวกันแทบไม่ทัน ตัวของท่านนั้นไม่ว่าจะทำอะไรก็จะเกิดความสำเร็จหมดทุกสิ่งหมดทุกอย่าง ดีแบบรั้งไม่หยุดสุดไม่อยู่เลยทีเดียว นับตั้งแต่ท่านได้ฟังคลิปนี้วันนี้ ดวงของท่านจะเปลี่ยนจากดวงร้ายๆกลับกลายมาเป็นดวงดี จะเปลี่ยนจากดวงที่ไม่เคยได้ไม่เคยมี ให้ตัวของท่านนั้นกลับกลายเป็นดวงของมหาเศรษฐีในชั่วข้ามคืน จากในเมื่อก่อนดวงของตัวท่านนั้นทำอะไรก็ไม่เคยจะสำเร็จ และนับจากวันนี้ เดือนนี้เป็นต้นไป เงินทองไม่ว่าจะอยู่แห่งหนไหน ก็จะหลั่งไหลเข้ามาเทเข้ามา เทวดาไม่ว่าจะอยู่สันฟ้าไหน ก็จะลงมาปกปักรักษาและคุ้มครอง ไม่ว่าในปัจจุบันนี้ ตัวของท่านนั้นจะมีโรคภัยไข้เจ็บอะไร ก็จะหายหมดทุกสิ่งหายหมดทุกอย่าง และท่านเป็นคนที่โชคดีที่ได้ฟัง สำหรับท่านคนใดก็ตามไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย ชีวิตของท่านนั้นตกฐานดวงมหาเศรษฐีแล้ว หลังจากวันนี้ผ่านพ้นไปและได้ฟังคลิปนี้ ห้ามตกใจเป็นเด็ดขาด เพราะว่าตัวของท่านนั้นจะถูกหวยรวยเบอร์ จะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง เปิดคำทำนายความลับของสวรรค์และโชคดีที่ได้ฟัง สำหรับวันนี้เดือนนี้เป็นต้นไป ตัวของท่านนั้นไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหน ก็จะเดินทางด้วยความปลอดภัย หมู่มารไม่ว่าจะอยู่ในนรกขุมไหน ก็ไม่กล้าคิดจะมาเบียดเบียนอีกต่อไปแล้ว และท่านคนใดก็ตามที่ได้ฟังคลิปนี้วันนี้ สิ่งที่ไม่คาดคิดจะเกิดขึ้น ชะตาชีวิตกำลังเปลี่ยนแปลง เตรียมตัวกันเอาไว้ให้ดี เพราะว่าอุปกรรมเก่ามาถึงแล้ว เคราะห์เข็ญจะหมดไป ชะตาชีวิตเปลี่ยนแปลง เตรียมตัวรับทรัพย์ก้อนใหญ่ได้เลย โชคครั้งยิ่งใหญ่จะหล่นทับ ชีวิตถึงคราวจะรวย จะเอาอะไรมากีดกั้นก็ไม่อยู่ ขอให้ตัวของท่านนั้นเตรียมตัวและเตรียมใจกันเอาไว้ให้ดี สำหรับท่านคนใดก็ตาม ที่ได้ฟังคลิปนี้วันนี้บอกได้เลยว่าชีวิตของท่านนั้นจะมีโชคครั้งยิ่งใหญ่เตรียมตัวรับโชคครั้งใหญ่นี้ได้เลย นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปชีวิตของท่านนั้นจะเปลี่ยนแปลงอย่างหนักแน่นอน ความร่ำรวยครั้งยิ่งใหญ่จะเข้ามาแทนที่สำหรับท่านคนใดก็ตามที่ได้ฟังคลิปนี้ วันนี้บอกได้คำเดียวเลยว่าชีวิตของท่านนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว ดวงการงานดวงการเงิน ดวงของความรักกำลังจะพุ่งและรุ่งขึ้นอย่างหนัก แต่ถ้าหากว่าท่านคนใดที่เลื่อนผ่านคลิปนี้ไปแล้ว บอกได้คำเดียวเลยว่าท่านพลาดอย่างหนัก สำหรับท่านคนใดก็ตามที่ไม่เชื่อนั้นห้ามลบหลู่เป็นเด็ดขาด ให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์คำว่าสาธุมาสามครั้ง พร้อมกับสิ่งที่ตัวของท่านนั้นปรารถนามานาน เพื่อให้ความปรารถนาของท่านนั้นไปถึงสกลโลก เพื่อให้ตัวของท่านนั้นสมดังปรารถนา เงินไหลนองทองไหลมา จากนี้เป็นต้นไปชีวิตของท่านและครอบครัวของท่านนั้นกำลังจะพบกับความโชคดี เงินก้อนใหญ่งานก้อนโต โอกาสใหม่ๆกำลังจะหลั่งไหลเข้ามาหาตัวของท่านแล้ว ท่านและครอบครัวของท่านนั้นกำลังจะหลุดพ้นจากความลำบากกากกรรมต่างๆ นับตั้งแต่วันนี้เดือนนี้เป็นต้นไป สิ่งที่ท่านไม่เคยได้ ท่านก็จะได้ สิ่งที่ท่านไม่เคยมี ท่านก็จะมี ดวงของมหาเศรษฐีมาถึงตัวของท่านแล้ว บอกได้เลยว่า ดวงของท่านในเดือนนี้นั้นจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเหล่าเทพเหล่าเทวดาคอยปกปักรักษาและให้โชค จะได้ลาภก้อนใหญ่หลั่งไหลเข้ามา ตัวของท่านนั้นจะมีเกณฑ์เป็นโคตรมหาเศรษฐี จะมีเงินและทองหลั่งไหลเข้ามาแบบไม่หยุดไม่ยั้ง ให้ตัวของท่านนั้นได้รับทรัพย์ไปไม่ทันตั้งตัว เปิดกระเป๋ารับเงินก้อนโตได้เลย สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่าน ยินดีทุกๆท่านเข้าสู่การทำนายดวงชะตาและวาสนา การเปิดประตูเงินเปิดประตูทอง การเปิดประตูแห่งโชคลาภลอย จากนักโหราศาสตร์ชื่อดังจากทั่วทุกมุมโลก ได้เปิดตำราโหราศาสตร์ที่เก่าแก่ และได้ทำนายทายทัก เอาไว้ว่า ตัวของท่านนั้นจะไม่ลำบากอีกต่อไปแล้ว หลังจากที่ตัวของท่านฟังคลิปนี้วันนี้ ตัวของท่านนั้นจะได้รับพลังงานแห่งความโชคดี เพราะว่าตัวของท่านนั้นจะหยิบจับสิ่งใดก็จะเป็นเงินเป็นทอง หมดทุกสิ่งหมดทุกอย่าง ตัวของท่านในเดือนนี้วันนี้ ดวงชะตาชีวิตกำลังเปลี่ยนแปลง จากดวงร้ายๆกลับกลายมาเป็นดวงดี จากชีวิตที่ไม่เคยได้ไม่เคยมี กลับกลายเป็นดวงของมหาเศรษฐีดวงดีแบบไม่ทันตั้งตัว จากในเมื่อก่อน เรื่องของเงินเงินทองทองที่เคยขัดสน และฝืดเคืองอยู่บ้าง นับตั้งแต่วันนี้เดือนนี้เป็นต้นไป การเงินและการงานของตัวท่านนั้น จะดียิ่งดีแบบทวีคูณเลยทีเดียว จนทำให้ตัวของท่านนั้นนำเอาเงินก้อนนี้ ไปปลดหนี้ปลดสินให้แก่ตนเองและคนในครอบครัว แถมยังได้นำเอาเงินก้อนนี้นั้น ไปซื้อบ้านหลังใหม่ ซื้อรถคันใหม่ป้ายแดงได้อีกด้วย สามารถลืมตาอ้าปากและมีหน้ามีตาในสังคมได้ นับตั้งแต่ตัวของท่านได้ฟังคลิปนี้วันนี้ให้จบ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็ง่ายได้ดังกับว่า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเหล่าเทพเหล่าเทวดาคอยปกปักรักษาและช่วยเหลือ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ง่ายได้แบบผิดสังเกต จนทำให้ตกใจ ดวงการงานดวงการเงินดวงของความรักของตัวท่านนั้นกำลังจะรุ่งและพุ่งแบบสุดๆ ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะเป็นข้าราชการงานหลวง ก็จะได้เลื่อนยศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะทำการค้าขายก็ดี งานประจำก็เด่น งานเสริมก็จะทำเงินหลั่งไหลเข้ามาอย่างมหาศาล งานข้างหลังหรือว่างานข้างหน้า ก็จะเกิดความสำเร็จหมดทุกสิ่งหมดทุกอย่าง และที่สำคัญที่สุดปัญหาต่างๆ ที่ตัวของท่านนั้นได้ประสบพบเจอในเดือนที่ผ่านมา ไม่ว่าปัญหานั้นจะมาในรูปแบบไหน จะเป็นปัญหาเล็กหรือปัญหาใหญ่ ก็จะค่อยๆคลี่คลายและจางหายออกไปในที่สุด แต่ถ้าหากว่าตัวของท่านนั้น ยังรู้สึกว่าทำอย่างไรดวงก็ยังไม่ดี ทำอย่างไรดวงก็ยังไม่ขึ้น แม่หมอขอแนะนำให้ตัวของท่านนั้นทำตามหกเคล็ดลับ ตามแม่หมอได้เลย ชีวิตของท่านนั้นจะพลิกเปลี่ยนทันตาเห็นอย่างแน่นอน และชีวิตของตัวท่านนั้นจะสามารถลืมตาอ้าปาก จะได้นอนนับเงินแสนโกยเงินล้านในชั่วข้ามคืน สำหรับหกเคล็ดลับนี้เป็นการเปิดประตูเงินเปิดประตูทอง เปิดประตูยอมรับเอาความโชคดี และเป็นการเบิกเอาบุญเก่าออกมาหนุน ให้ชีวิตของท่านมีแต่ความร่ำรวยเป็นเศรษฐีในชั่วข้ามคืน หากว่าทุกท่านพร้อมแล้วไปเริ่มเคล็ดลับข้อที่หนึ่งก็คือ การรักษาศีลห้า สำหรับในข้อนี้จะทำให้เหล่าเทพเหล่าเทวดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำให้เป็นคนมีดวงชะตามหาโภคทรัพย์ ในเรื่องของเงินเงินทองทอง ชีวิตจะเปลี่ยนแปลงจากดวงร้ายๆกลับกลายเป็นดวงดี จะเปลี่ยนจากดวงที่ไม่เคยได้ไม่เคยมี กลับกลายเป็นดวงของมหาเศรษฐี หน้าใหม่ในสังคม สำหรับเคล็ดลับข้อที่สองนั้นก็คือ ในเมื่อใดที่ตัวของท่านนั้นได้ทำบุญหรือทำทาน ไม่ว่าบุญนั้นจะเป็นบุญเล็กหรือบุญใหญ่ ให้ตัวของท่านนั้นน้อมจิตอธิษฐาน แล้วกล่าวคำว่า ขอให้เจ้ากรรมนายเวร และสิ่งที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินเอาไว้ ทั้งรู้หรือไม่รู้ก็ตาม ขอให้หยุดจากการจองเวรจองกรรมต่อกันและกัน ขอให้คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทั้งหลายได้รับรู้ และเป็นสักขีพยาน สำหรับเคล็ดลับในข้อนี้จะทำให้เจ้ากรรมนายเวรหยุดจองเวรจองกรรม เพื่อให้ชีวิตของท่านนั้นหลุดพ้นจากเจ้ากรรมนายเวรที่คอยสุดดึงการเจริญรุ่งเรือง และเมื่อตัวของท่านได้ทำข้อนี้ไปแล้ว ตัวของท่านนั้นจะมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรือง นับแต่นี้เป็นต้นไป เคล็ดลับข้อที่สามนั้นก็คือการขอขมาลาโทษจากพ่อแม่หรือบิดามารดา สำหรับเคล็ดลับในข้อนี้จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ทำอะไรก็มีแต่ความราบรื่น ค้าขายสิ่งใดก็จะเป็นเงินเป็นทองไปหมดทุกสิ่งหมดทุกอย่าง ทำให้ชีวิตของท่านนั้นสามารถลืมตาอ้าปากและมีหน้ามีตาในสังคมได้ เคล็ดลับข้อที่สี่นั้นก็คือ การนั่งสมาธิในทุกๆวัน สำหรับเคล็ดลับในข้อนี้จะทำให้เหล่าพวงเทพและเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงลงมาสถิตอยู่ในตัวของท่าน ทำให้เป็นคนมีดวงชะตาวาสนาสูง ที่จะถูกหวยรวยเบอร์ ที่จะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง เงินล้านจะหล่นทับ แบบไม่ทันตั้งตัว สำหรับเคล็ดลับข้อที่ห้านั้นก็คือ การไหว้พระสวดมนต์ก่อนนอน สำหรับเคล็ดลับในข้อนี้จะทำให้เหล่าเทพเหล่าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เข้ามาหนุนให้ดวงชะตาชีวิต ดวงชะตาการเงินและการงาน ทำให้ตัวของท่านนั้นเป็นคนมีดวงชะตาแห่งความโชคดี ทำอะไรก็แล้วแต่ทำเพียงเล็กน้อย แต่ได้คืนมาอย่างมหาศาล ซื้อลอตเตอรี่แค่ใบเดียวก็มีสิทธิ์ถูกรางวัลอย่างง่ายดาย สำหรับเคล็ดลับข้อที่หกนั่นก็คือ ในทุกๆวันให้กราบพระสามครั้ง แล้วกล่าวคำว่าขอให้ข้าพเจ้าดวงเปิด การงานเปิด การเงินเปิด ประตูเงินจงเปิด ประตูทองจงเปิด เปิดกว้างความโชคดี ความโชคดีวิ่งเข้าหาดังปาฏิหาริย์ คิดสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้น ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงประทานพร ให้แก่ตัวของข้าพเจ้าด้วย ให้ตัวของข้าพเจ้านั้น มีเงินและทองเหลือกินเหลือใช้ มีเก็บไม่ขาดมือ มีเงินเข้าไม่ขาดสาย มีช่องทางในการทำมาหากิน และขอให้ตัวของข้าพเจ้านั้น เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเหล่าเทพเหล่าเทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้านั้นมีความเจริญรุ่งเรืองไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้น ขอให้ร่างกายของข้าพเจ้านั้น มีสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวง สามารถสร้างคุณงามความดีได้ต่อไปจนถึงสิ้นอายุขัยของข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ